เห็นด้วยไหมคะว่าหากเรารักสิ่งใด เราก็ จะมีความผูกพันแล้วก็เมื่อสิ่งนั้นเสียไป หรือสูญหายไปเราก็จะทุกข์ ทุกข์เพราะสิ่งที่เรารักเราอยากได้เพราะเราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นของเรานะคะ การที่เราไม่มีสิ่งนั้นเราก็จะไม่ทุกข์กับสิ่งที่เราไม่มีอย่างวันนี้ดีใจมากเลยแมวจรกลับมาแล้วไม่รู้หายไปไหนคือทีแรกอ่ะนึกว่าเขาอ่ะถูกหมากัดหรือเปล่าเขาตายหรือเปล่าเพราะว่าหายไปประมาณสองอาทิตย์อะค่ะ หายไปเลยข้าเจ้าก็เสียใจกลัวเขาตายกลัวว่าเขาจะโดนหมากัดเพราะว่าวันที่เราเข้ากรุงเทพเราไม่ได้เอาไปส่งบ้านอีกบ้านนึงที่เขาไปอาศัยอยู่นะคะเนี่ยค่ะวันนี้เขาก็กลับมา ดีใจมากเลย <laughs> บทเรียนของ การเลี้ยงสัตว์จรหมาจรแมวจรเนี่ยก็คือว่า คนเราเนี่ยจะไม่ depend on ใครจะไม่เอาชีวิตผูกติดกับใครเนี่ยค่ะ หมาจรแมวจรเขาจะมีอิสรภาพในการเลือกชีวิตของเขาอ้าวเขาพอใจอยากอยู่กับข้าเจ้าเขาก็อยู่เขาไม่พอใจเขาก็ไปบ้านอื่นแล้วข้าเจ้าเข้ากรุงเทพข้าเจ้าไม่อยู่เขาก็ไม่ได้แคร์นะคะเขาก็สามารถที่จะไปจากข้าเจ้าได้ตลอดแล้วเนี่ยต้องระวังไม่เอาใกล้หน้านะคะเพราะว่านี่เขาอยากลงแล้วไงถ้าใกล้หน้าเนี่ยเขาตบหน้าเลยค่ะข้าเจ้าเคยโดนตบตรงใกล้ๆตาดีตาไม่บอดนะคะแต่แมวตัวอื่นเนาะไม่ใช่ตัวนี้นะคะแล้ววิธีจับแมวเขาจับอย่างนี้นะคะถ้าป้องกันไม่ให้แมวมาทำร้ายเราต้องจับตรงนี้นะคะอืมแล้วก็อย่าเอาแมวใกล้หน้าค่ะต้องกดหัวไว้อย่างนี้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาตบหน้าเป็นรอยค่ะ เนี่ยคือแมวเนี่ยเขาจะคิดว่าเขาเป็นเจ้านายเราไงเออเขาก็จะไอ แบบ เหมือนกับว่าปล่อยฉันปล่อยฉันฉันจะลงแล้วอะไรประมาณนี้นะคะแต่การกอดสัตว์อะค่ะการเอ่ออยู่กับสัตว์เนี่ยมันจะช่วยสร้างความมั่นคงความเข้มแข็งในจิตวิญญาณ ของเราได้นะคะนะคะก็ดีใจอะค่ะที่มีแมวมาอยู่ด้วยเพราะว่าคือข้าเจ้าเนี่ย ไม่ได้อยู่ประจำไงคะข้าเจ้าเดินทางบ่อยอะค่ะดังนั้นก็เหมาะกับการเลี้ยงแมวจรหมาจรเพราะว่าสัตว์เหล่านี้เขาหากินเองได้เขาดูแลตัวเองได้นะคะ นี่แหละค่ะเป็นบทเรียนว่าคนเราอ่ะจะต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองให้ได้มีความเข้มแข็งทั้งภายในจิตวิญญาณแล้วก็เข้มแข็งภายนอกเนี่ยเหมือนแมวเนี่ยค่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวต้องเอาเขาลงละเดี๋ยวไปหาข้าวหาปลาให้เขากินเนี่ยค่ะก็ อยู่ด้วยกัน แบบแค่มาอยู่ด้วยกันชั่วคราวก็เกิดความผูกพันแล้วเห็นไหมคะความรักเนี่ยเป็นตามที่พระพุทธเจ้าพูด ตามที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆค่ะ ให้ความสุขกับเราแค่ เศษเสี้ยวหนึ่งของน้ำผึ้งที่อาบอยู่ใบมีดโกนนิดเดียวเองแต่เราก็โหยหาน้ำผึ้งหยดเล็กๆที่มันอาบอยู่ใบมีดโกน ซึ่งมันตัดยากมากนะคะ ทุกๆชีวิตก็อยากมีความรักทุกๆชีวิตก็อยากจะมีครอบครัวเป็นของตัวเองนะคะหายากมากเลยคนที่บอกว่า ฉันพอใจที่จะอยู่เป็นโสดฉันพอใจที่จะอยู่คนเดียวนะคะ ก็มีแต่คนที่เขาสั่งสมบุญบารมีมาหลายภพหลายชาติคือฝึกจิตมาหลายภพหลายชาติอะเนาะเขาก็ พวกเกจิอาจารย์ทั้งหลายเช่น ครูบาศรีวิชัยนะคะ ก็ไม่เคยมีความรู้สึกว่าอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีแฟนไม่เคยมีเลยนะคะ อืมก็ประมาณนั้นแต่หลวงปู่แหวนไม่แน่ใจหรือเปล่าแต่ว่า ครูบาศรีวิชัยเนี่ยเป็นเด็กดีนะคะแล้วตอนท่านเกิดเนี่ยฟ้าร้องคึกคะนองฟ้าฝนแบบร้องทั่วหมู่บ้านเลยนะคะส่งสัญญาณตอนท่านเกิดอะค่ะแล้วหลังจากท่านคลอดออกมาอูแว่อูแว่จากท้องแม่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ฝนก็สงบฟ้าก็หยุดร้องก็เลยครูบาศรีวิชัยก็เลยได้ รับ ชื่อเล่นว่าฟ้าร้องนั่นเองนะคะจากคุณพ่อคุณแม่ของท่านค่ะ แต่เราเนี่ยเป็นปุถุชนธรรมดาอย่างข้าเจ้าก็ยังตัดกิเลสไม่ได้ค่ะก็ยังรักโลภโกรธหลงยังอยากมีแฟนยังอยากมีครอบครัวตามปกติของมนุษย์ทั่วไปเพียงแต่ว่าเออเราอะสามารถยอมรับอยู่กับปัจจุบันได้ไม่มีก็คือไม่มี